น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะพบกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังจากสาวจ่อยเพิ่นไปหาหน่อไม้มา
ซื้อ
ไป
หน่อไม้กับแม่น้องเคน
ซื้อหน่อไม้มา
ซื้อหน่อไม้พี่น้อง
เอาอยู่หลังกล้อง
สบายดีพี่น้อง สายแกงหน่อไม้ก็บ่แล้วจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
เออ เชิญ เชิญเข้ามา เชิญเข้ามาทางในเด้อพี่น้องเด้อ
สาวจ่อยแกงแซ่บมื้อน่ะก็เลยให้เพิ่น สบายดีพี่น้อง
ให้เพิ่นแกงอีกบ่
ข้าวเบือค่ะบ่ตำซอยอีก มื้อนั้นตำให้เธอ เธอเป็นคนแกง มื้อนี้บ่ซอย
มื้อนี้เฮาบ่ซอยหยัง เฮาสิถ่ากินอย่างเดียว
ให้นางจัดการเองเลยว่ะ
จุมเจ้าคือเว้าแนวนี้ คือบ่ซอย
หุงหาข้าว
หุงข้าวบ่ อยู่ไส หุงข้าวอยู่ไส สุกแล้วข้าวนะ อ้าว เชิญเข้ามาทางในเด้อ สองสาวเด้อ เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา เชิญเข้ามาทางใน
ข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาเตรียมไว้ให้เบิดแล้ว มีแต่ตำข้าวเบือกับแกง
โอ้ เตรียมหมดแล้วอันนี้นะ ผักบัวนี่ก็แม่น
บ่แม่นได๋ แม่เฒ่าสิคั่นส้ม
แนวเตรียมใส่พี่น้อง แกงใส่ผักบัวรอบนี้
จ้ะ
เป็นอะไรสาวจ่อย แซ่บได้ข้อยว่าเนาะ
เออ
แกงใส่ผักบัว จักว่าหวานก็บ่จัก จักว่าหวานจ่อยๆ บ่จัก แกงใส่ผักบัว หน่อไม้กับสาวจ่อยกับป้าเราไปซื้อมาพี่น้อง
ซื้อมา พอซื้อได้หรือไม่ก็ได้
เนาะ พอซื้อเนาะ งาม เป็นอัน เป็นแหนง เป็นแหนง เอามาแกง บ่ ลางเทื่อก็บ่ต้องทุบเลย
แม่น
แกงเลยโลด ไปซื้อของไผมา
ของสาวสองนะ แม่ทาวาไก่
เออ ไปซื้อของเจ๊สมทรง
แม่น
ของแม่เฒ่าเบาไก่พี่น้องเอ้ย ของว่า
มื้อดอกข้าวโพดนะ
เขาเจ้าหดคู่มื้อบ่ เจ๊น่ะบ่หดนะ เออ เพิ่นบ่อยู่บ่มื้อนี้
เพิ่นไปเฮ็ดบุญ
เออ ไปเฮือนบุญพี่น้องเอ้ย เจ๊ไปซื้อนำแม่เรา หน่อไม้หวานเนาะ หน่อไม้คือทางฝั่งไทยนะพี่น้อง หน่อไม้หวาน
แซ่บเลยนะ
แบบปลูกทางไทยแล้วหดน้ำแล้วมันออกตลอดนะนะ แต่นี่พัดหน่อบ่ออกได้ คันทางไทยนะ เขาเจ้าปลูกนั้นหน่อออกตลอด
เอาไว้ออกกินทุกปีแล้ว
เออ กินทุกปี กินตลอด
ตลอดเลย
แต่กี้สาวจ่อยก็ว่าสิบ่ได้อยู่เลย แต่กี้เพิ่นว่าสิไปกับเขาลุง มาแล้วเป็นอะไรคือเปลี่ยนใจบ่ไป
เปลี่ยนใจบ่ไป เพิ่นว่าเจ้ยไป เพิ่นสิไปนำบ่แลงเพิ่นว่า
ครับ
เออ
แล้วมื้อแลงนี่สิไปบุญบ่มื้อแลงนี่
แต่ว่าเขาเบิ่งเพิ่นว่าสิไปมันหนาว ทำนักเอา บ่ได้ไป
ย่านแต่มันหนาวเลยเนาะ
หลาย
คันเฮานี่บ่ไปดอกพี่น้องเอ้ย แต่บุญบ้านเจ้าของยังบ่ได้ลง หนาว
หนาวเกิน
หนาวแฮงอีหลีตอนนี้ ນ້ອງດຳເມືອແລ້ວ.
ເມືອເດ້ ມາ.
ເປັນຫຍັງຄືເມືອ?
ຈັກວ່າ ຮ້ອງນ້ອງດຳ ນ້ອງດຳ ຖ້າກິນແກງໄມ້ເດີ້ ບໍ່ ເຮົາຊິເມືອແລ້ວ ເມືອຫຍັງ ເມືອກໍບໍ່ມີວຽກ ເຮົາຈະບໍ່ຊິເມືອວ່າຊັ້ນ.
ເອີ ສົມພໍຈັ່ງບໍ່ເຫັນຍ່າງໄປຫາ ປົກກະຕິຊິແລ່ນໄປຫາ. ເພິ່ນມາແຕ່ບຸນເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງດຳກໍໄດ້.
ນາດູ
ບຸນນາດູມື້ນີ້ເນາະ.
ມັນກັບບຸນປີນີ້.
ມີແຕ່ບຸນເດ້ ເພາະວ່າປີແລ້ວນີ້ມັນໂຄວິດກໍເລີຍບໍ່ເຮັດ ແຕ່ປີນີ້ບ້ານເຮົາ
ແມ່ນ
ບໍ່ມີຕິເນາະ ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຍາມບ້ານຍາມເມືອງ.
ເອີ
ໄປບຸນເຮັດບຸນກັນໄດ້ເສີຍ.
ພີ່
ນ້ອງຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນເພິ່ນກໍໃຫ້ປັ່ນເອົາເນາະ ແຕ່ເຮົາບໍ່ມັກປັ່ນເນາະ ສາວຈ່ອຍເນາະ.
ປັ່ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ປັ່ນແບບມັນຊິບໍ່ຂຽວພີ່ນ້ອງ.
ມັນບໍ່ຂຽວບໍ?
ແມ່ນ.
ຄັນຕຳມາແລ້ວມັນຂຽວບໍ?
ຂຽວ. ເຜື່ອຊິຄັ້ນ ເຜື່ອມັນຊິແຫຼະເນາະເອີຍ ເມື່ອຍຄັ້ນ ຕຳຄະແນນ.
ເອົານ້ຳໃສ່ໃຫ້ມັນເປັນຫຍັງສາວຈ່ອຍ?
ມັນຕິດສາບພີ່ນ້ອງ.
ເອີ
ມັນຕິດກັບສາບມາ ມັນບໍ່ໄດ້ ຫານ້ຳໄຂ່ແຄ່ນີ້.
ຄັນໃສ່ນ້ຳນະໄຄແນ່. ເອີ
ມັນແຫ້ງ ມັນຕິດສາບຂຶ້ນມາ.
ແຊບແນ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນສາວຈ່ອຍແກງນະ ມື້ນັ້ນກໍຈົນບໍ່ອີ່ມ ທີ່ແທ້ໜໍ່ໄມ້ເຕັມໝໍ້ເນາະ. ພັດກິນຫຼາຍຄົນເດ້ ແກງໜໍ່ໄມ້. ກິນຫຼາຍຄົນເນາະ ຫ້ອຍ
ຍັງຊິໄປເອົາຜັກຄານີ້.
ຊິໄປເອົາຜັກຄາ.
ມາໃສ່.
ມັນມີຢູ່ບໍ່?
ໄດ້
ຄືວ່າຂ້ອຍໄປຫົດ ຄືບໍ່ເຫັນມີ.
ໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງ.
ດຽວຂ້ອຍຊິໄປເບິ່ງໃຫ້ດອກ ບໍ່ແລ້ວກ່ອນ.
ຊິຫອມໄປໜ້ອຍ.
ດຽວຂ້ອຍຊິໄປສ່ອງເບິ່ງ ແຕ່ວ່າເຮົາຫົດຄູ່ມື້ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍເລີ່ມຫົດໄດ້ 3-4 ມື້ຍັງບໍ່ອອກຍອດຊ້ຳ ຄືວ່າໃດ ດຽວຊິໄປສ່ອງເບິ່ງ.
ຕັດ ເຂົາຕັດກ່ອນນະ ຕັດແລ້ວ ຕັດໃຫ້ມັນກະປົ່ງຂຶ້ນ.
ຕັດແລ້ວມັນປົ່ງບໍ່? ແຕ່ອັນນີ້ມັນຄືບໍ່ປົ່ງຊະ?
ຂອງເຮົາບໍ່ທັນຕັດເດ້.
ເອີ
ຕ້ອງຕັດກ່ອນມັນປົ່ງຂຶ້ນໄດ້ ຕ້ອງຕັດປົ່ງ ຫົດນ້ຳໃສ່.
ມັນຈັ່ງຊິອັນປົ່ງເນາະ. ຄັນເອົາມາແກງໃສ່ມັນຈັ່ງຫອມເນາະ. ຫອມແລ້ວມັນກໍແຊບ.
ນຳນາແຮງກະລາດເອົານຳນານະ.
ເອີ ຄັນຍາມນານະຫຼາຍແລ້ວ ຝົນຕົກຄູ່ມື້ ມັນກໍປົ່ງຈົນບໍ່ຢາກພຸ້ນແຫຼະນະ.
ป่งก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย กินก็บ่ทัน
เออ คันยามนาน่ะสาวจ่อยเพิ่นว่ากินก็บ่ทัน แต่คันยามนี้น่ะป่งก็บ่ทัน
เออ
ยามนี้น่ะป่งก็บ่ทัน ยามนาบ่ค่อยได้กินปานใด
แม่น หลายโพด
มันหลาย
เฮาก็คาดำนาพี่น้อง เฮาก็ขอเก็บปานใด
เออ บ่ค่อยมีเวลาเนาะ
แม่น
บ่ค่อยมีเวลาเก็บ คาดำนา คันยามนี้เฮาว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง
กินนำแหละ เพราะว่าบ่ได้กิน
มีแต่ถ่าแต่กิน เฮาบ่ได้แกงใส่ผักบั่วเด้อพี่น้อง เฮาเว้าเล่นนี่ ผักบั่วนี่แม่เพิ่นสิคั้นส้ม บ่แม่นแนวแกงใส่ แนวคั้นส้ม
บ่ บ่
บ่พอบ่
ฮะ
บ่พอบ่
บ่แล้ว
เอาแหลกๆ บ่
อันนั้นแหละพี่น้อง
เออ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งผักข่าให้เนาะ
แม่น
ให้สาวจ่อยเพิ่นตำอันนี้ถ่า ไปพี่น้องไปเบิ่งผักข่าดู มีหรือบ่มี เฮาย้านแต่บ่มีแล้ว เพราะว่าเฮาหดน้ำมื้อเช้านี่ แต่เฮาก็เหลียวเบิ่งบ่ได้คักปานใด ไปเบิ่งนำกันเลยว่าสิมีบ่ผักข่านะ มีบ่ มันบ่คือยามนา ยามนามันสิหลายอยู่ อันนี้หดน้ำมันก็บ่อยากป่ง นี่พี่น้อง สงสัยสิผิดหวัง มีอยู่ยอดหนึ่ง นี่ มียอดหนึ่ง ยอดหนึ่งก็สิเอาไปให้ลาวนะ <laughs> ย่านลาวมาเบิ่งเองเด้อ คันบ่ไปนี่ เออ มีอีกสองยอด สองสามยอดพี่น้องเอ้ย มีสองสามยอดเนาะ สองสามยอดก็เอาโลด พอให้หอมหน่อยหนึ่ง แก่ๆ ก็เอาโลด แก่ๆ ก็ได้ เอาไว้ให้มันหอม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักข่าก่อนพี่น้อง ผักข่าเฮาก็ได้มาเลยพี่น้องนี่ กำน้อยหนึ่งเนาะ ใส่พอมีกลิ่น ใส่พอเป็นยาพี่น้องเอ้ย ยอดหมากบวบ เออ ยอดหมากอึ หรือว่าผักทองเนาะ แล้วก็เห็ดหูหนู แล้วก็หมากอึ หรือว่าผักทอง ถ้าแต่ให้หน่อไม้จืดแล้วก็สิได้ทำการแกงพี่น้องเอ้ย ປາໂຕ ມັນຄືເອເລຍຢູ່ແທ້.
ຍາວເລີຍຕົວນັ້ນກະໄດ້.
ໃສ່ເຂົ້າເບືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ເຂົ້າເບືອຮຽບຮ້ອຍ ໝົດແລ້ວເຮົາກໍສິຕື່ມນ້ຳອີກເນາະ ຕື່ມນ້ຳອີກ ເພາະວ່າອັນນີ້ເອົາແຕ່ເຂົ້າເບືອໃສ່ກ່ອນ ສາວຈ່ອຍເພິ່ນກໍສິຕື່ມນ້ຳນຳຫຼັງ. ຕື່ມນ້ຳລົງໄປ. ໂອ້ຍ ເປັນຕາແຊບແລ້ວບາດນີ້.
ໝົດຈອພີ່ນ້ອງ.
ແຊບໝົດຈໍ ມາກິນນຳກັນພີ່ນ້ອງ.
ກັນເດີ້.
ທາງບ້ານເຮົານີ້ມີແຕ່ກິນກັບກິນເນາະສາວຈ່ອຍ ມີແຕ່ແຊບກັບແຊບ ຈັກໜ້ອຍກໍງານດອງ ງານບຸນ ງານນັ້ນງານນີ້ ມີແຕ່ເລາະກິນ. ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາໂຄວິດບໍ່ມາຮອດພີ່ນ້ອງ ດີແລ້ວເນາະ ສາທຸ ຢ່າໃຫ້ມາ. ປີແລ້ວນີ້ໄດ້ພາກັນໄປຍາມວ່າເປັນເດືອນ 2 ເດືອນ ປີນີ້ສະບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີນີ້. ຖ້າໃຫ້ມັນຟົດຈັກໜ້ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງເອົາເຄື່ອງມັນໃສ່ເນາະ. ໃສ່ເລີຍບໍ່ບາດນີ້?
ເອີ ໃສ່ແລ້ວ ຢ້ານມັນບໍ່ເປື່ອຍ.
ຢ້ານມັນບໍ່ສຸກເນາະ.
ຢ້ານມັນບໍ່ສຸກພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ໝາກອຶກັບເຫັດຫູໜູພີ່ນ້ອງ. ຜັກນີ້ເຮົາສິໄວ້ໃສ່ນຳຫຼັງ ເພາະມັນລວກເອົາກໍໄດ້ຜັກນີ້. ອັນນີ້ເຮົາຕ້ອງໃຫ້ມັນສຸກເດ້ ໝາກອຶກັບເຫັດຫູໜູເນາະ ຄັນບໍ່ສຸກເຮົາກໍຢ້ານເບື່ອເດ້. ຕ້ອງໃຫ້ມັນສຸກໆພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ້ນໆໆ ເຫັນບໍ່ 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 ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ເລີ່ມຟົດແລ້ວ ອອກ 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 ອອກ.
ວ້າຍ ໂອ້ຍ.
ອໍ ມັນສິກິນໝົດບໍ່ສາວຈ່ອຍ? ສິກິນໝົດບໍ່ ເຕັມໝໍ້. ຫຼາຍອີ່ຫຼີຫຼໍ ເຕັມໝໍ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜັກເຮົາກໍລົງໄປຮຽບຮ້ອຍ. ຜັກກະແຍງກໍໃສ່ໄປຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນປາແດກ ປາແດກກໍສາວຈ່ອຍລາວຕອງຮຽບຮ້ອຍ ມີແຕ່ເທອາໃສ່
ລົງມືເລີຍ.
ໂອ້ນະ ຍັງສິຕອງຢູ່ບໍ່ ຄືວ່າເຈົ້າຕອງເລີຍ?
ຕອງແລ້ວຄ່ະ.
ຕອງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ຜັກກໍຈະມັນເຄັມພີ່ນ້ອງ.
ພໍກ່ອນບໍ່?
ແມ່ນ.
ວ່າຊີມກ່ອນຈັ່ງວ່າໃໝ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານມັນເຄັມ ແຕ່ເບິ່ງນະບໍ່ເຄັມດອກ ໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍກະດອກກະເດຍ. ມີແຕ່ຈາງຢ່າງດຽວ.
ໂຄດຂອງຫຼາຍຫັ້ນ.
ผงนัวพี่น้องเอ้ย บาดนี้ หนึ่งบ่วง สองบ่วง สามบ่วง ใส่สามบ่วงพี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ แซ่บหมู่จอ พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเขยหล่าเนาะ อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี